ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามค่ะ ถ้าคุณมีคำถามในใจของคุณ ว่าเมื่อไหร่จะถึง นั่นแปลว่าคุณกำลังปิดทางตัวเอง ให้ตัวเองไม่สามารถไปถึงเป้าหมายได้ เท่ากับว่าคุณตกโฟลว์ค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ค่ะ ก็คือ ถ้ามีคำถามในใจว่าเมื่อไหร่จะสำเร็จ เมื่อไหร่จะถึง ให้บอกกับตัวเองค่ะ ว่าขอบคุณมากนะ ไม่เป็นไร ฉันสามารถลิขิตชีวิตของฉันได้ ฉันใกล้จะถึงแล้ว บอกกับตัวเองค่ะ อีกนิดเดียวก็ถึง เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ทำด้วยความสุข ทำต่อไปต่อด้วยความสุข รู้ค่ะ ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในหัว เราจะมีมันในมือ เชื่อใจจักรวาลค่ะ เชื่อใจพลังจักรวาล เชื่อใจกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล คนสำเร็จเขาทำด้วยความสุขความสนุกร่าเริงเบิกบาน และ เมื่อมีคำถามในใจว่าเมื่อไหร่จะสำเร็จ เมื่อไหร่จะถึง ให้รีบบอกตัวเองว่า ใกล้สำเร็จแล้ว อีกนิดเดียว อยู่ด้วยความรัก อยู่ด้วยความสุข มองคนที่เรารักเป็นกำลังใจให้กับเรา และเราก็จะมีกำลังใจไปต่อในทุกวัน ซาบซึ้งสำนึกรู้คุณในทุกๆวินาที ทุกลมหายใจที่เรามีอยู่ เราโชคดีที่สุดแล้วค่ะ มองดูคนที่เรารักเป็นกำลังใจให้เรา พ่วงเขาเข้าไปในความคิดของเรา เห็นภาพจินตนาการว่าเรามีความสุขขนาดไหน มีคนที่เรารักไปอยู่ในความคิดของเราด้วย อยู่ในจินตนาการของเราด้วย และทำงานที่รักด้วยความสุข วันหนึ่งจะเป็นวันของเราค่ะ โอเคนะคะ